อ้าวพี่ติ่งไม่คิดเลยนะคะว่าจะมาเจอกันที่นี่
อ้าวไอซี่มาสัมภาษณ์เหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะบังเอิญจังเลยนะคะเนี่ย
เอ๊ะแต่ที่บริษัทเนี้ยเขารับแค่ตำแหน่งเดียวไม่ใช่เหรอแบบเนี้ยเราก็ต้องมาแข่งกันนะสิ
แล้วอย่างนี้ที่จะสู้พี่ได้ไหมเนี่ย
เราสองคนน่ะก็ต้องมาลองกันสักตั้งละเนาะสู้ๆ
สู้ๆค่ะ ตายแล้วพี่ติง ไปโดนอะไรมาคะกระโปรงอ่ะเลอะไปหมดเลยอะค่ะ
เอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ใกล้ถึงเวลาสัมภาษณ์แล้วด้วยอ่ะ
เลอะไปหมดเลยอะค่ะอย่างนี้แย่แน่ๆเลยอะค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ เออทำไมไม่นั่งล่ะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่มีค่ะแต่ฉันสะดวกยืนมากกว่าค่ะ
ก็ได้ครับ เอาที่คุณสะดวกเถอะ งั้นผมขอดูประวัติการทำงานของคุณทั้งสองคนหน่อยนะครับ แล้วของคุณล่ะครับ
เออ คือ
นี่คุณไม่มีประวัติให้ผมเหรอ ถ้าไม่มีเนี่ย ผมว่าคุณกลับบ้านไปดีกว่านะครับ
เออมีค่ะมีค่ะ
นี่คุณ คุณไม่คิดจะเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้หน่อยเหรอ คุณคิดว่าบริษัทผมกระจอกขนาดนั้นเลยไง
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ยังไงอะรบกวนคุณดูประวัติฉันก่อนนะคะ
โอเค ผมอ่านประวัติพวกคุณคร่าวๆเรียบร้อยแล้ว เรามาต่อกันเลยนะครับ ผมจะมีคำถามให้พวกคุณสองข้อ ข้อแรก ทำไมพวกคุณถึงอยากที่จะทำงานที่นี่ คุณก่อนเลยครับคุณไอซี่
ดิฉันคิดว่าองค์กรของคุณเป็นองค์กรที่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ถ้าดิฉันได้มาทำงานที่องค์กรนี้ ดิฉันคิดว่าดิฉันมีความสามารถที่จะทำให้องค์กรนี้สามารถไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
อืม คุณล่ะครับคุณติ่ง
เพราะเงินค่ะ ฉันต้องการหาเงินเพื่อจะไปเลี้ยงครอบครัว แล้วบริษัทเนี้ยก็ให้เงินเดือนค่อนข้างสูง แล้วก็สวัสดิการก็ให้ดีด้วยค่ะ
พี่ติ่ง พี่ติ่งตอบแบบเนี้ยแล้วใครเขาจะรับเข้าทำงานล่ะคะ
เอ้า ก็ พี่ก็ตอบจากความรู้สึกพี่นะ
ดีครับ งั้นข้อที่สอง คุณติ่งครับ คุณรู้ไหมว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมอยู่ที่ไหน
คะ เมื่อเช้าเหรอคะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
คุณล่ะครับ คุณไอซี่ คุณรู้ไหมว่าผมอยู่ที่ไหน
เออเออ ก็น่าจะเป็นที่นี่มั้งคะ
ไม่ใช่ครับ ผมอยู่บนรถ แล้วก็ดันเป็นตอนที่คุณเนี่ย เดินผ่านมาแล้วก็เอาซอสมะเขือเทศ บีบใส่คุณติ่ง วันนี้มีสัมภาษณ์ สองคน เฮ้ย นี่มันคนที่จะสัมภาษณ์บริษัทเราไม่ใช่หรอ ทำไมทำแบบนั้นอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตไม่รับคุณเข้าทำงานนะครับคุณไอซี่ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบคนหน้าไหว้หลังหลอกแบบคุณเสียใจด้วยนะครับ
ไม่นะคะ คุณจะตัดสินกันด้วยเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ทำไมคุณไม่วัดกันที่ผลงานนะคะ เห็นเห็นกันอยู่ว่าผลงานของฉันอะดีกว่าของคุณติ่งตั้งเยอะ
ขอโทษนะครับ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คุณติ่งเขามีประสบการณ์มากกว่าคุณเองนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานก็มีจะดูแต่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ต่างจากคุณมีแต่งานเล็ก
พี่ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะทำกับพี่แบบนี้อ่ะ
ไม่ คุณจะมาปักปำฉันแบบนี้ไม่ได้ คุณไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าฉันเป็นคนทำ อย่ามาพูดมั่วๆนะ ฉันฟ้องร้องคุณได้นะ
เชิญเลยครับ คุณอยากทำอะไรไร้สาระแค่ไหนก็เชิญเลย ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
เออ ก็ได้ ฉันไปก็ได้ บริษัทเล็กๆกระจอกกระจอกแบบเนี้ย อีกไม่นานก็คงจะเจ๊ง ฉันไม่อยู่หรอก
ยินดีด้วยนะครับคุณติ่ง ผมรับคุณเข้าทำงานครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เพราะว่าความสามารถของคุณแล้วก็ความซื่อตรง ผมชอบคนที่ไม่ประดิษฐ์คำพูดเวลาผมถามครับ
จริงๆเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะอุ๊ย ขอโทษค่ะเลยดูไม่สุภาพเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ เล็กน้อย เอาเป็นว่าผมยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ
ได้ค่ะเอ่อฉันดีใจมากๆเลยนะคะตอนแรกฉันคิดว่าฉันคงไม่มีโอกาสแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่า รุ่นน้องที่คบกันมานานน่ะเขาจะแกล้งกันแบบนี้อะค่ะ
โอกาสเนี่ยมันมีไว้สำหรับคนที่พร้อมเสมอแหละครับ ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณเลขา ผมมีเรื่องจะรบกวนนิดนึงอะครับ รบกวนคุณช่วยไปกระจายข่าวเกี่ยวกับการขึ้นบัญชีดำให้กับบริษัทในเครือแล้วก็บริษัทที่สนิทสนมกับเราหน่อยนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งเมลให้ครับ ครับ
ไม่ง้อหรอก ไม่ได้งานที่นี่ก็มีที่อื่นอีกตั้งเยอะแยะ อีพวกโง่เอ้ย ฉันหว่านไว้เป็นสิบสิบที่ ผลงานฉันก็ดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไอซี่พูดสายค่ะ
ครับผมโทรมาจากบริษัทเก้าเนรมิตนะครับ มีข้อมูลการขึ้นบัญชีดำว่าเป็นบุคคลอันตราย บริษัทเราขอปฏิเสธการนัดสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
อันตรายอะไรคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล